ดัน หนูคนนี้น้อ ชื่อดอกอ้อพรสวรรค์ขอความผูกพันช่วยเชียร์หนูนั้นอย่าได้เปลี่ยนไป เมื่อยามท้อใจได้มาลัยยื่นให้จากแฟนถึงเหนื่อยเมื่อยล้าเหลือแสนเสียงพินเสียงแคนกล่อมแฟนสดใส ชีวิตหมอลำจำต้องสู้ทนต่อไป ลำบากเพียงใด หัวใจไม่ยอมท้อ เลย ขอบคุณเลือหลายซึ้งในน้ำใจเจ้าภาพวันนี้ที่ช่วยหยิบยื่นไมตรีพระคุณท่านมีสุดจะเฉลยแรงใจเนืองแน่นจะขอตอบแทนมิตรแฟนอย่างเคยดูแลไม่ทำเหมือนเฉยซาบซึ้งจังเลยในความเมตตา เด็กสาวบ้านนอกหอบความช้ำชอกจากน้องวัวซอ นำการแสดงมาขอแรงใจที่รอหากแฟนนำพา พอเสียงเพลงจบแฟนแฟนช่วยปรบมือให้ด้วยนะ สุดติดยิ้มทั้งน้ำตาขอคำสัญญา จะไม่ ลืมกัน เอาผ้าเช็ดเจลแอลกอฮอล์ก็ไปเช็ดดาบคุณเนาะผู้เบาก็ได้ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ แนวล้างมือสมัยใหม่ ขอบคุณเลือหลายซึ้งในน้ำใจ เจ้าภาพวันนี้ ที่ช่วยหยิบยื่นไมตรีพระคุณท่านมีสุดจะเฉลยแรงใจหนึ่งแน่นจะขอตอบแทนมิตรแฟนอย่างเคยดูแลไม่ทำเหมือนเฉยซาบซึ้งจังเลยในความเมตตา เด็กสาวบ้านนอกหอบความช้ำชอกจากน้อง หัวซอนำการแสดงมาขอแรงใจที่รอจากแฟนนำพา พอเสียงเพลงจบแฟนๆช่วยปรบมือให้ด้วยนะ สุดปลีกยิ้มทั้งน้ำตา ขอคำสัญญา จะไม่ ลืมกัน ขอบพระคุณนะคะขอบคุณหลายๆทุกแรงเชียร์ทุกแรงใจทุกรอยยิ้มที่ส่งให้นะคะเด้อ ถ้ารักเงียบด้วยนะคะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะคะเนาะ ขอบพระคุณค่ะขอบคุณรอยยิ้ม เสียงปรบมือมาลองปอแปะจากบานนะคะคุณแม่ค่ะ ก็สิว่ามาลอปอแปะอยู่ห่างกัน ก็เลยฟังบ่บ่ชัดปานใดเสียงปรบมือก็ได้บ่แม่นเงินเฮียบ่เนาะ อยู่ใต้ห่มบักม่วง จกหน้าจกหลังบ่แม่นเงินเฮียบ่เนาะว่าซั่นปิวแว่นบัดนึง เออคันมันหล่นทงหล่นไทยก็หยอดมาทางพี่เด้ออ้ายเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายหลายนะคะคุณแม่ค่ะเสียงปรบมือเปรียบเสมือนเสียงสวรรค์ค่ะสิ่งสำคัญที่ขาดบ่ได้ก็คือแรงเชียร์แรงใจนะคะรอยยิ้มใต้แมสที่ส่งให้อีแม่ ยุคหันหน้าเข้าหากันแต่ว่าใส่หน้ากากเนาะแม่เนาะจักผู้ใดหัวบ่หัวลูกก็บ่เห็นลูกก็เดาเอาคือกันนั่นล่ะจักสิม่วนบ่ม่วนเนาะแม่เนาะเออสิสังเกตหม้องนี้ดอกหม้องฮีตานี่ดอก <laughs> ผู้ใดม่วนหลายก็สิยิ้มหลายก็สิตาเลิกแฮงแหน่จักหน่อยซั่นดอกบ่แม่นห้อยตีนกาเด้แม่ ห้อยตีนสร้าง <laughs> เว้าหยอกกันไปเนาะแม่เนาะเออเอามือนี้นะคะขอกราบขอไหว้สะก่อนเป็นทางการค่ะไปทางท่านนายกท่านกำนันนะคะทางคุณพ่อผู้ใหญ่นะคะกรรมการไฟผู้นำหมู่บ้านนะคะที่ขาดบ่ได้เด้อทางผู้หลักผู้ใหญ่เฮานะคะพุ่นละคุณพี่อบตสมนึกพุ่นละเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆฝ่ายประสานงานเนาะค่ะเนาะตลอดทั้งทางคณะเจ้าภาพศรัทธาสมหาวก็โมแท้เนาะย้อนใส่แดดก็ย้อน <laughs> มื้อนี้นะคะหมอลำก็บ่ให้เอิ้นว่าหมอลำว่าซั่นแม่ อืมเอิ้นว่าการแสดง ดนตรีพื้นบ้านเนาะอย่าอายอย่าใส่เออหัวหน้าสมนึกเพิ่นก็เลยบอกว่าเอาพอได้อยู่ได้ย้อนเด้ออย่าหาวแห้งเด้อว่าซั่นมาลืมตื้มตามขึ้นมาฟ้าวเรียนมาบอกเลยแม่แม่ ขอบคุณหลายๆนะคะในความห่วงใยซั่นดอกว่าเนาะ เอาบัดที่นี้เป็นหมอลองหมอลำฝ่ายแค้นสันตัวเออตามเจตนารมณ์นะคะของทางคณะเจ้าภาพศรัทธาเนาะค่ะเนาะเออเป็นเป็น ดนตรีพื้นบ้านแบบประยุกต์เนาะอย่าอายหมอลำก็บ่เป็นหมอลำมื้อนี้จ้า เออประยุกต์แน่ว่าซั่นประยุกต์ใส่เบิดซุอย่างประยุกต์ใส่ฮอดหน้าเวทีซั่นเด้เดี๋ยวนี้เนาะ
ส่ง นี่พ่อใหญ่ตัวหนึ่ง
เออใส่ผู้ละตัวจักบ่อันนี้ยากเนาะระวังยากให้ซั่นดอกยุคนี้อีแม่ระวังยากอยู่ดอกไมค์ก็ใส่ไมค์คนละตัวแต่ว่าหั้นยามนั้นขี่รถมานำกันสุบ่ย้านบ่ว่าซั่นแม่เลาว่าไปขึ้นมาเทิงฮ้านทรงย้านว่าซั่นจักไผเป็นไผว่าซั่น <laughs> อ่ะจังใดก็ดีนะคะขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะฝ่ายแม่ครัวเฮาก็ได้เนาะแนวกินก็แซ่บแซ่บน้ำขนมเส้นก็แซ่บแซ่บนะคะเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะทอดหมูก็แซ่บแซ่บมันมันดอกข้าวข้าวแม่แม่
ข้าวยางบัด
ข้าวเดี๋ยวมันก็เบิดเอาให้ก็ฮู้จักตัวแนวแซ่บเนาะข้าวเดียวก็เบิดเท่านั้นตัวเนาะ <laughs> อ้าวเป็นธรรมดาของหมอลองหมอลำนะคะขึ้นบ้านใหม่ขึ้นฮ้านใหม่ใส่หยาเต็ม <laughs> เอออันนี้บ่แม่นขึ้นบ้านใหม่ดอกมื้อนี้บุญงานหยังก็ได้อ้ายเนาะเออเป็นเอิ้นว่าเอาบุญบ้านเอาบุญเฮือนเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะเออให้กับทางคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพเฮาสำหรับมื้อนี้เนาะเอาปันที่นี้คุณพี่หมอแคนเฮาอวยใส่สุดสะแลนจักบาทกันแล้วกันเด้อค่ะเด้อคันบ่มีโฮมกับปูมันกลางแดดนั่นละอ้ายเออพอได้ขาเสื้อเนาะแม่เนาะโควิดบ่มักได้ความร้อนเอามันกลางแดดโลด <laughs> โอ้ละเนาะเออแล้วล่ะจังว่าสาธุสาธุสาธุคุณพระพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังแล้วล่ะจังว่าคุณเอ้ยคุณคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์เอ้ยคุณศีลทานังแล้วก็ร่วมไปทั้งคุณแม่นางธรณีผู้คำนำให้กินผู้คำดินให้อยู่ไหวอีกทั้งคุณปู่ไหวอีกทั้งคุณปู่ผู้สถิตผู้บ้านผู้คอยต้านหมู่ภัยแล้วว่าไอ้หอที่พระทนไทยผู้เป็นใหญ่ในจักรวาลลานับแต่เมืองบาดาลลานับแต่เมืองบาดาลจนหอดเมืองสวรรค์ฟ้า ละคุณพระพรทั้งห้าก้าวแล้วคืออายุวันนะสุขาพละปฏิพันธนาสังสมบัติเนยผู้ข้าขอน้อมโนปันธานัง แล้วละขอให้จงมาปกจงมาบัง จงมากังมาเลียมจงมากัง มาเลียมมายามลาม ไว้ โอ้ยละน้อ ยละนวล เอ้ย ละเมนว่าเดี๋ยวนี้ว่าสาธุเด้อสาธุเด้อสาธุเด้อข้าจะยอมือไหวคุณกูถูกเราคุณพระคุณตาเจ้าให้นำเขารักษากับทางคุณ ครูบาครูบาอาจารย์ผู้สอนสั่งมือนี้ได้ก่อตั้งขึ้นสู่เวทีสิ่งได้ดีสำคัญในกันละมาหมดแล้วหมดแล้วเบอร์สุเลี้ยวนางเอิญนางเอิญละขอตนมาใส่โอมมาหาละลวยคุณพ่อแม่อีพร้อมอีพร้อมนางย้อน้อมใส่เสียงขออย่าได้ขาดเกินเลยไหลเรียนยามลำขอให้น้ำสู่สักยองจำสู่คำอาสู่คำยามขาลำหรือพรหรือพรให้มีคนนอนซ่อนยามขาออกเอวเสียงให้ใส่ดังแก้วแววกะขามานี่นามือนี่มือนี่คนได้สั่งมาโฮมสมดังใจนางหมายกายก่อนวันหันอดีพันไหลเดียว ไหลเดียวพอปานลมผ่านผ่านคุณครูบาอาจารย์ผู้ขาโยใส่เก่าใส่เขาให้มาเขาเลื่อมงามผู้ขาลำวันนี้อาวันนี้และวันนี้สิ่งใดดีๆอ้อจุ่มซุ่มใหญ่ขอให้มานั่งไก่ยามข้างข้างหิงมีติ้งติ้งคือดังมนต์สะกดหอตอนคำแซวทันละโมดังเสียงอ่องให้มีคนห้องห้องว่าเสียงดีลามว่าเสียงกะนวลโลขึ้นยามห้องโอเสียงลำเป็นเรื่องเป็นเรื่องออกทาว่าที่นากวีหมอลำด้วยกันกันเอามาทาเอามาถ้าจ้างว่าไว้หรือซาหรือซาทำน้องก็ดินไผได้เห็นนั่งถึงตะลึงเพื่อห่วงหาพวกแม่ป้าแม่ป้าพากันนั่งเชยชมมาคารมหมอลำนั่งพ้องจะลืมแจ้งการแสดงเสียงเว้าเสียงเว้าว่าจ่าตานเก่าดอกก็นั่งบอกเก้ากับเรียนทุกทั่วหน้า ทั่วหน้าผู้มาท่านั่งฟังเริ่มแรกตั้งได้ไหวก็ย่อผู้เริ่มแรกตั้งได้ไหวก็ย่อผู้ผู้บนศิษย์สอนนางเลื่อมบังสู้คำ อาสู้คำให้นำสู้น้ำปองน้ำปองปูนปองปองใส่เสียงให้เล่เล่นเลี้ยวปิวขึ้นนังทะเลคนเอเล เอเลคนนั่งฟังลำขอให้นำสู้สัก สู้สักจองจำนำอยู่คุณครูบาอาจารย์พร้อมอาจารย์พร้อมถนอมนำถูกที่ดอกก็นางผู้นี้ ผู้นี้ ผู้นี้ย่อมือนำเขือใส่เสียย่อมือนำเขือใส่เสียย่อมือนำเขือใส่หั อันนี้ล่ะคุณแม่เป็นหลักการธรรมดาของหมอลองหมอลำยกที่แรกแหกที่มานเนาะแม่เนาะแล้วจังไดก็ดีค่ะคุณแม่ขาหายก็อย่าเฝ้าตีดีก็อย่าเฝ้ายองเด้อแม่เด้อหามันสมองนี่บ่ทันเฉียบแหลมคมคือเพิ่นละหามันขาดมันเกินหาก่อนลำบ่อ่อนจ้อยโอ้ยคือดามดอกดังเขาละให้คุณพ่อให้คุณแม่คิดว่าเป็นลูกเต้าอย่าปล่อยดามาตีคิดเบิ่งที่องค์พระขันนอพ่อที่ยันเจ้าก็ยังมีคนเว้านินทาปล่อยดาสำหรับตัวโพค่ะขอใบผู้สู่คนคิดเบิ่งมากกะต้นก็ยังมีอ่อนมีแข็งแม่นบ่แม่นอมากกะต้นก็ยังมีอ่อนมีแข็งลำจังสี่ก็ต้องมีดีมีเสียดังเดียวกันแท้ล่ะคิดเบิ่งยามเจ้าแต่ของเมียอยู่ในปอนละพี่อดุลเออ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 มีเราไปก็เมียนั่นน่ะบ่มีบ่มากับผู้ใดสันมื้อเนี่ยถามเพียพี่เพียน้องซื่อๆดอกแม่จ๋าถามเพื่อฝ่ายแม่ครัวปุ่นดอกเนาะเห็นคนรูปรอเห็นผู้บ่าวหมอลำรูปรอถามให้แน่เด้อสาวดอกอ้อเด้อว่าซั่นล่ะคิดเบิ่งยามเจ้าแต่ของเมียอยู่ในบ่อละยังมีแข็งมีอ่อนนาลังเทือจับใส่แล้วลังเทือจับใส่แล้วมันยังลอยดอกเปิ้นนี่แม่นบ่อ้ายแม่นบ่แล้วน้องเปรียบเทียบว่าความบ่แน่บ่นอนจังซี่ล่ะคุณแม่จ้าอาหน้าหน้าจิตตังมนุสสาโลเกเนาะแม่เนาะเพราะว่าคนเฮามักบ่คือกันซั่นเด้เบิ่งพระเอกกับนางเอกคู่นั้นดูล่ะว่ามาสู่แดดคักแท้เนาะเนาะอ่อนซ้อนหลายเนาะอยากย้อนไปเนาะอยากย้อนไปเนาะอยากย้อนแล้วติอยากแล้วว่าซั่นโอ้ขาเสียอย่างดีอยู่กลางแดนขอบคุณเด้อพี่เรวตากับนางลีลาวดีไอ้สมัยเป็นตาหักให้สันดอกว่าเนาะอ้าวสุดสเน่บัดที่นี้ยาวไปอาจารย์คุณพี่หมอเขียนเฮาประลบเรื่องกันทำบุญละบาบุญคุณและถูกสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่บ่เป็นประโยชน์ฝากตอนทั้งพ่อปู่แม่ย่าเฮาเมื่อนี้หมายความมาทั้งคณะเจ้าภาพเพิ่นทำบุญแจกจ่ายเอาบุญบ้านเอาบุญเฮือนว่าซั่นเนาะฉะนั้นแล้วค่ะผู้อยู่ในบ้านเนาะเออสมาชิกภายในบ้านฝ่ายแม่ครัวผู้มาร่วมบุญร่วมงานในมือนี้ขอให้โยโย่ยิ่งยิ่งก็แล้วกันนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะขอให้เจอแต่ความสุขความเจริญสนิรวยแล้วก็ขอให้รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปก็แล้วกันอย่าลืมแปดศูนย์อันนี้พ่อนายกว่าเด้นี่บ่แม่นน้องว่าเด้เพิ่นมาเปิดงานวันหนึ่งเพิ่นว่า คันหาบ่ถือข่อยสิว่าว้ายหมอลำหามาจังไดบอกเลขก็บ่ถือข่อยสิว่า เอ้าเจ้าเขาไปคุณพี่ เอ้ยอ่อนซ่อนหลาย พระเอกหมอลำอยู่ตารางก็หลายให้น้องอ้ายน้องสวัสดีตะพูรอรอพวกไข่ไข่ให้สนุก อ๋อละฮานี่ละว่าอ๋อฮานี่ผู้ศรัทธาเธอเพื่อทำละบุญแจกจ่ายศรัทธาทานทำบุญแจกจ่ายคนก็หลายอังล้นละมาละเขาห่วมงานทุกทุกท่านที่มาห่วมในงานทุกทุกท่านที่มาห่วมในงานขอให้บุญสมพันละกายของน้องล้นหนทางสารกอกันให้โยทรงหนทางสั่งกอกันให้โยทรงโสบาทรงมาดมนลงบาผู้สุคน เฮ้เฮ้เฮ้ เอาอ่อนซ่อนแท้อ้ายเบิ่งไปเบิ่งมาผัดเป็นเสียขาดสันบ่เดาดี โอ้ย เป็นตาเย็นแท้สันดอกนางว่านั่นน่ะ ว่าน่ะขาดฮอดทั้งหลังผู้เด้บัดนี้ กะจังบ่แก่ออกโลดเนาะ ใส่จังไดกะรอดอกคนรอนี่เบิ่งโลดขนาดเพิ่นใส่เสียขาดเพิ่นกะรอ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด บันดลให้ร่ำรวยทุกอย่างบันดลให้ร่ำรวยทุกอย่างบุญท่านสร้างละสะสมท่านตาท่านแล้วขอให้สุขหันษา ท่านแล้วขอให้สุขหันษาบัดนี้มาละฟังโลกฟังลำ มาพอนอ่อนสอนอีสาน อ้าวมาพอนอ่อนสอนอีสานสุขสามด้านละฟังหมอลำกระละละลอนวันนี้ฉันขออวยพรวันนี้ดอกอ้อขออวยพรให้ทุกท่านถาวรนะร่ำรวยร่ำรวยอวยพรให้อย่ามีโรคมีภัยมีภัยอย่ามาไกลมาผ่านอามาผ่านเด้อมาผ่านสนุกกินสนุกท่านสนุกนับแต่แบง แต่แบงไว้เลี้ยงและสอใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าได้เลี้ยงสอใส่กระเป๋า ร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะทางคณะเจ้าภาพสถาได้เฮ็ดบุญแจกจ่ายแล้วมื้อนี้กันไหนเนาะได้บุญหลายๆได้บายล้นๆน้ำกันสุขหูสุขคนเด้อรวมไปทั้งฝ่ายแม่ครัวคุณพ่อคุณแม่พี่น้องญาติธรรมญาติทานคือกันเด้อคุณแม่เด้อมาเอาบุญมื้อนี้มาเบิ่งหมอลองหมอลำก็ให้ร่ำร่ำรวยๆน้ำกันเบิดสุขคน อ๋อละฮะ นี่ละว่าโมหานี่ผู้ฟังเด้ออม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 มาฟังเด้ออมลมตีเที่ยวกาฟังเด้ออมลมตีเที่ยวกาพุทธบาดอกก็ลอกันขาดข่าวหัวใจนางแล้วมันปวดเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าพระปานเปล่าติดลมสมมาโนนางมักแก่นเน้นแทงกันพี่ชายเอ้ยจิตกะสันบ่มีเลยบ่มีแล้วอยากนำแนวถามไทยกันพอใจก็ให้ยิ้มตีคิ้วสีเสลืองอ้าว คนโสดค่ะคนโสดส่งเสียงหน่อยเร็ว บ่แน่ใจว่าเจ้าของจักสิโสดบ่โสด ใจข้าหนึ่งหลงรักปากจิต ใจข้าหนึ่งหลงรักปากจิตถ้าหากใจไม่คิดฉันจะทนไม่ไหว ขอเปิดละสีห้องหัวใจ ขอเปิดละสีห้องหัวใจพี่จะอยู่ทางไหนกรุณามาจองถึงเงินทองนั้นบ่สำคัญดอกพี่คันนั่นแหละก็หักกันดีดี ดีหลีกรุณาเถิดข้าเถิดข้าเมื่อบ้านแต่งดองไปไหมพี่ไปเที่ยวบ้านทุ่ง ไปไหมพี่ไปเที่ยวบ้านทุ่งไปดูสิงคโปร์ลมพัดอยู่กลางนาสาวสวยบ้านทุ่งโลกา สาวสวยบ้านทุ่งโลกาล้วนแต่มีหน้าตาขจีมาเล่นที่เขาอาคันตัวเจ้าไปเห็นสาวทองเล่นนอผีใส่กระโปรงหับกา หับกายันชายบ้าหักเขาบ่ว่าเท่าน้อยหนุ่มงามเมื่อมีแต่ยนยานโยนแทงเจริญเที่ยวดี ตัวพี่ละเคยไปบ้างไหม อ้าว เคยไปจักเที่ยวบ่อายทางหนองวัวซอน่ะ ไปเฮ็ดอย่าง ไปเล่นสาว ได้จักคนบ่ละทางหนองวัวซอ บ่ได้ บ่ได้พ่ายตาขี่จักตาเลยไปทางหนองวัวซอบ้านนอง ตัวพี่เคยไปบ้างไหมตัวพี่เคยไปบ้างไหมไม่อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ที่หนองบัวซอบ้านฉันเป็นบ้านป่าคาดอนบ้านฉันเป็นบ้านป่าคาดอนแต่ไปทัศนาจรสะดวกยิ่งไปดีสงสัยเด้อพี่ถามที่พอหน่อยเติมเลยนอพี่ละคันลำเบิดคืนเบิดคืนเทือละเจ็ดแปดร้อย แปดร้อยเงินใส่สีเงินหยังหมอลำฮักแต่แฟนสปอร์ตดิหมอลำฮักแต่แฟนสปอร์ตถ้ารักไม่ตลอดอย่ามารักกับฉันถ้ารักให้รักจริงทำจริงถ้ารักให้รักจริงทำจริงเหมือนเขาล้มเขาเด้งพาสุธาลงมาดินถึงตายก็ยอมเสียสละ ถึงตายก็ยอมเสียสละความรักมาตามไม่เปลี่ยนหันพันแปร ไม่ใช่ตัวผู้หญิงแสดงนางไม่ใช่ตัวผู้หญิงแสดงหนังแต่ความรักเพพังมาลังเลยใจทิ้งขันยิงใจขำละกำสวงบางบ่อใจนั่นแหละใช่นั่นแหละ นั่นแหละใช่มาตัวหลอกหลอก หลอกหลอกพี่พ้องปล่อยนี้จังแม่นพี่บ่คิดเบิ่งความหักสัญญาอันความหักสู่อันจำได้บัดนั่นแหละบัดเห็นใจนั่งแล้ว นั่งแล้วป้าเลยสิปล่อยนางสิปล่อยเพิ่นว่าไปหน้าอีหลี หมอแค้น คือเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาแต่เนี้ยเบิ่งกันได้เด้อผู้อยู่ทางหลังกัน เจ้าเจ้า
จังซี่ละคนเคยบวชมันค่อยเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาดอก
จังว่า อากาศกะแห้งร้อนเนาะอดสาเอาเด้อ
หอยแพร่ของหวาน
เอา ได้กินน้ำเพิ่นอยู่สันบอกว่านึงหั่นน่ะ
สวยจัง ล่ำเอาล่ำเอา สวยจักน้อยแน่เถอะสอยสอยละพี่น้องฟังสอย
เอาซอยสันบ่ซอย
สอยสอยละพี่น้องฟังสอยสอยแบบสุภาพได้แม่ สอยสอยละพี่น้องฟังสอยสอยสอยพี่น้องฟังสอยนกกีบเพียงขาเหลียงอ้อยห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 อยเสียห้อยอ้อยเด็กน้อยเลี้ยงควาย ควายอ้อยเด็กน้อยเลี้ยงควายเขาว่าแม่นควายเขาเลยแลนมาเอาเขาว่าแม่นควายเขาเลยแลนมาเอาเศร้าสู่เศร้าไก่หำกูตัวงัดพังงัดพังงัดพังงัด นึกขึ้นแล้วไปละเห็นละไหคำ ในใจละอยากได้ไหนั่น ในใจละอยากได้ไหนั่นแต่ว่าในความเผาอาลามันละบ่ได้ ได้แต่ละเพียงละหนังไก่ไก่ ได้แต่ละเพียงละหนังไก่ไก่ละมีสิทธิ์แค่ใดเพียงลูกคำคำ คำไห คำไห เผลอหลับแล้วฝันละไปอีกที เผลอหลับแล้วฝันละไปอีกทีแต่ฝันข้าวนี่น่ากลัวบันไล ฝันว่าละเห็นละจะละของไห
อ้าว
ฝันว่าละเห็นละจะละของไหแล้วมานั่งไก่ไก่ละข้างไหพอดี ในฝันเขานั้นละเห็นหีวาย
สิตีว่าจังใดละบานที่เนี่ย ไปไสก็บ่พ้นดอก ซอยแนวหมู่นี่คือเก่า
มันคือว่าสอยสุภาพคักแท้ บ่สอยลามกดอกพระนาวาสอยแบบสุภาพสุภาพพระนาวา
อันกินอันอยากคือเก่าเนาะแม่เนาะ โอ้ย